ดีทุกท่านนะครับทุกคน วันนี้ครับทุกคนทำการมาทำ challenge แจกตัวกันนะครับทุกคน เราจะมาแจกตัวกัน ไว้แจกตัวละครนะครับทุกคนกับตังค์ เราจะมาทำการแจกตังค์กันนะครับทุกคน นี่ครับทุกคน เดี๋ยวอยู่นิ่งๆแป๊บ เผื่อใครอยากจะทำการขอเป็นเพื่อนนะครับทุกคน นี่นะครับพี่บอส นี่ทุกคน Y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  U Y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  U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  นะครับทุกคน จอตามไว้ก่อน ต้องปิดเสียงเกมอีก เดี๋ยวมันได้ยินเสียงเขา โอเคทุกคน เสียงอาจจะแหบหน่อย โอเคทุกคน มาเริ่มกันเลย แป๊บ อุ้ย เริ่มคนอังกฤษไอ้เหี้ย เริ่มคนอังกฤษ ออกแล้วเข้าใหม่เลย เริ่มคนอังกฤษแล้วออกแล้วเข้าใหม่ แบบต่อยมวยเหรอเนี่ย ก็นะครับทุกคน ก็อาจจะเสียงแหบๆหน่อยนะครับทุกคน พอดีว่าไปติดไข้มา แล้ววันนี้ก็เป็นวันหยุดด้วยนะครับทุกคน แจกตัวนะ <coughs> พอใครเล่นเกมนี้นะครับทุกคน ก็บอกได้นะ บอกได้นะ บอกมานะครับทุกคน บอกอนุญาตให้บอกเลย นี่ กดเติมไทยเปล่าวะ เฮ้ย นี่ไง นี่ไง อย่าไปเลยครับทุกคน จะเกิดจะมีคนมาต่อหน้าตน เอา รับไม่ได้ รับไม่ได้ บล็อก โอเคครับ คนจะเจอลูกค้าแล้วนะครับ R T โอเค นี่ไง แล้วคนหาเขาเอาตังค์ไหม เอ้า อะไรอะ ทุกคนอย่าไปสนใจกับข้อเสนอโง่ๆ เนี่ย ทุกคนเชื่อผมว่ายังไงทุกคนก็ต้องโดนหลอก ทำจากเหล็กมาแล้วจุอะไรอะ วงกลม พิมพ์ต่อ ทุกคน เริ่มมีคนมาสนใจเราแล้ว เย้ ทุกคนเนาะ โอเคนะทุกคน มีคนมาตกเรา ชื่ออะไรวะนะ <coughs> เนี่ย จริงแฮป GRA วะ GR นี่ไง เอาตังค์กับตัวละครครับทุกคน เจ้าคนนี้เอาตังค์ครับ เอ้ย ลืมไปมันให้ตังค์กันไม่ได้แล้วว่ะ โอ้ เสียดายว่ะ เอาตัวละครครับ โอเค เอาตัวละครแจกเลย ตัวคอมมอนเตะมาทำไมวะ เพื่อเอ้ย โอ้ย ยังใส่สติกเกอร์มันอีกอะ เออ เอาตัวละครครับ เกมนี่มันอะไรวะเนี่ย ไอเอาใช่ไหม ML บอกเลยแจกเละ พูดยังไง ML โอ้ย ผิดคน MLE นี่ไง โอเค เอ้า เขาไม่รับเดตอะ อ๋อ นี่ไง ให้ตัวนี้แล้วก็เอาอีพิกไปเลยจ้าแม่ ให้ฟรีนะจ๊ะน้องชาย ฟรีจ้ะเนี่ย โห เธอฟรีนะครับ เดี๋ยวเจอกัน เล่นตัวว่ะ โอเค แจกไปเยอะเหมือนกันเนี่ย epic โอ้โห epic เหลือน้อยมากค่ะแม่ เหลือแต่ rare <coughs> นี่กินแจกเลยกี่ตัววะนะหนึ่ง โอ้เชี่ย กินแจกกูเลยยังหนึ่งตัว ทำไมมันจะจบคลิปเร็วจังวะ อ๋อได้เขาขอ ตาตุกตาเนาะ เอาไปอีกรอบค่ะ ลาบูตอง ลาบูตอง อาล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 าบูตอง ลาบูตอง วันนี้เกมแจกหมดแล้วอะ ลาบูตอง ลาบูตอง ตอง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 ลาบูตอง ลาบูตอง ตาดไม่ใช่ฟรีครับน้องชาย ฟรีครับ ฟรีนะครับน้องชาย ฟรี เอาไปเลยครับน้องชาย เริ่มแจกแล้วบ้างแล้วอะ อุ้ยเหี้ย โอเค เอ้า อะไรของเกมมันวะเนี่ย ลาบูตอง ลาบูตอง ลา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 บูตอง ปาตกตาที่เราจะ คอมมอนเยอะมาก คอมไม่เยี่ยมที่ตังให้กันไม่ได้ ไปตุบตู้เพิ่มก่อน เราไปตุบตู้เพิ่มมันเนี่ย ไม่อยากคิดเลย <coughs> แดงก็ยังดีวะ <laughs> โอ epic ทำไมดวงกูมันเกลือขนาดนี้วะเนี่ย ทำไมดวงของดิวมันเกลืออะไรขนาดนี้ ทองทองบวกเก้าม่วงหาแลกตัวตัง อ๋อ ผมเป็นคนอังกฤษ แจกตัวละคร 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 ชื่ออะไรฮาฟู ทำไมรู้สึกมันหมดเร็วจังวะ นี่แต่เก็บหมักดองไว้ เออ ลืมไปว่าแจกแค่20ตัวอีกนี่หว่า ก็น้อยอยู่แล้วนี่ เนาะ อ้าว นี่ไงบอส บีอยู่ไหนวะ เดินหนีไปอย่างเดียวเลย บอส มันชื่อบอสอยู่อะ บอสไปไหนวะ อ๋อ นี่ ใช่อะ เอาไม่เอา ลองเอาไม่เอา จะเอาไม่เอา จะเอา เฮ้ย ทำไมเสียงคลิปมันเงียบจังวะเนี่ย สอรี่นะครับทุกคน ถ้าเสียงคลิปเงียบ ทองเก้า เก้าทองหาแลกเหรอ ไม่คุ้ม 38 ได้แล้วพี่ <coughs> ตู้ไหนน่าสนใจบ้างวะ มีกินในตู้นี้หมดเลย อยากได้ตัวเนี้ย ลาเลเตอร์คาเมราแมน อยากได้จังเลย ใครที่มีลาเลเตอร์คาเมราแมนนะครับ ผมขอแลกกับตัวตังค์ เมื่อกี้พี่บอสเข้าแล้วอ่ะ โอ้ my god เดี๋ยวผมก็ขอไปฟาร์มตัวเพิ่มนะครับทุกคน เพื่อจะแจกนะ โอ้ย อัดอีก ให้ไป I am a apple apple แบก <coughs> โอเค ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน บ๊ายบาย